เปิดแชทเกิดอะไรขึ้นอะอายและป้าโบคุยอะไรกันในแชทนั่นเองพี่น้องคะเพราะว่า แฟนคลับแต่ละคนเกือบทุกคนอะเกือบร้อยทั้งร้อยร้องไห้เพราะแชทแชทนี้พี่น้องรู้สึกว่าโอ้โห แค่แชทเดียวแฟนคลับเกือบร้อยคนต่างร้องไห้กันเพราะในเรื่องนี้เลยหลังจากที่เป็นเรื่องราวดราม่าถกเถียงกันคือมาเยอะจริงๆค่ะพี่น้องคะสำหรับในวงการเสียงวิหกหรือว่าสำหรับในการที่ไลฟ์สดกลุ่มปิดเมื่อไม่นานมานี้มีการถาโถมเข้ามาไม่ว่าจะเป็นทางดราม่าทางอาอายดราม่าทางบอสนกดราม่าทางคนที่คอยตามใจคนอย่างนั้นอย่างนี้เยอะมากแล้วล่าสุดนี้นะคะพี่น้องคะได้ไปเจอแชทแชทหนึ่งนะคะที่อาอายและกับป้าโบได้คุยกันในแต่ละเรื่องราวแล้วแฟนคลับได้ไปเจอได้ไปเห็นก็ต่างร้องไห้กันทุกคนพี่น้อง คนที่เพิ่นแบบว่ารักในตัวน้องรักในความผูกพันของป้าโบและอาอายสกุณาพรความผูกพันของอาสองคนนี้นั่นเองเพราะว่าเชื่อว่าถ้าใครนะคะเป็นแฟนคลับของป้าโบแฟนคลับของอายสกุณาพรจะรู้เลยว่าเออเนี่ยป้าโบได้ถ่ายเรื่องราวพาอีหลาไปกินนั่นกินนี่พาอีหลาไปตลาดไปอ่าเดินทางไปอ่าจังไงล่ะพี่น้องคะหลากหลายไปลองเพลงเจอกันลังห่านซุ่มมือขึ้นรถเดินทางไปทำการแสดงอยู่นั่นอยู่นี่นั่งกันหลากหลายแล้วทีนี้น่ะป้าโบก็ได้ถ่ายให้เราได้เห็นกันในแต่ละช่วงแต่ละเวลาที่ได้อยู่ด้วยกันแฟนคลับแต่ละคนคือติดเติมมากแล้วคือก็ น่าใจหายแหละที่ป้าโบนะคะได้ทำการแบบว่าออกเนาะออกจากการเป็นบุคลากรจากเสียงวิหกนั่นเองก็คือแบบรู้สึกเศร้าแหละรู้สึกเศร้าแฟนคลับแต่ละคนก็เศร้าไปตามๆกันสำหรับเรื่องราวที่ป้าโบได้ออกไปเนาะแต่ว่าก็ออกไปนะที่นี้คือออกไปโดยดีนะคะไม่มีการไล่ไม่มีการอะไรคือทางพี่โบป้าโบแล้วก็ทางบอสทั้งสองคือได้คุยตกลงกันที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะก็คือแบบ เป็นแชทที่รู้สึกว่าน้ำตาไหลไปตามๆกันแล้วเชื่อว่าถ้าใครได้เห็นคลิปนี้ก็คงน้ำตาไหลไปตามๆกันเหมือนกันเป็นรูปเป็นคีอ่าเป็นแคปคอมเมนต์เนาะเพราะว่าคนดูในคลิปที่บัวลงอ่ะประมาณเกือบแสนแล้วค่ะพี่น้องคะเป็นช่วงเวลานะคะที่บัวได้อารมณ์บอกว่า ไปให้ถึงฝันนะคะคนเก่งก็คืออาอายสกุณาพรนั่นแหละว่าไปให้ถึงฝันนะคะคนเก่งอย่าท้ออย่าถอยนะคะเนี่ยพี่น้องคะเป็นเรื่องราวเนี่ยก่อนจะไปแชทนะคะป้าโบนะคะออกมาทางอ่าเป็น ข้อความนะคะบอกว่าตั้งใจทำในสิ่งที่ฝันให้เต็มที่เต็มกำลังเต็มความสามารถให้ดีที่สุดนะคะในวันที่เรารู้ว่าเรานั้นเต็มที่และดีที่สุดแล้วเราจะมองตัวเราเองด้วยความภาคภูมิใจทุกคนมองเห็นสิ่งที่เราทำไม่ช้าไม่ช้าหรือเร็วนั่นเองพี่น้องคะแล้วทีนี้มาดู แชทแชทสำคัญพี่น้องเป็นช่วงวินาทีนะคะที่ป้าโบได้ทักไปหาอะอายสกุณาพรนะคะบอกว่าเป็นเด็กดีของพ่อจ๋าของยานุนะคะและทุกคนนะคะเออคนเก่งของป้าพร้อมกับอ่าบอกรักน้องแล้วบอกว่าเนี่ยรักนะคะหนูเออรักหนูนะคะพร้อมกับอีโมจิหัวใจแล้วทีนี้พี่น้องคะมัน มันประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้ก็คืออาอายสกุณาพรอ่ะบอกว่าขอบคุณค่ะป้าที่ดูแลหนูแล้วทีนี้ก็ออกมาตอบอีกบอกว่าออกมาคอมเมนต์มาตอบกลับบอกว่าเออเนี่ยป้าไม่ไปได้ไหมเนี่ยพี่น้องคะเป็นคำที่แบบว่าเป็นคำสั้นๆแต่มันแฝงถึงอะไรคือหลากหลายมากๆแบบป้าไม่ไปได้ไหมคะอยู่กับหนูได้ไหมเนี่ยแหละพี่น้องคะแล้วทีนี้แฟนคลับแต่ละคนคือแบบเพิ่นแบบว่าเพิ่นจุกในอกเพิ่นพอได้เห็นแชทนี้แล้วเพิ่นรู้สึกน้ำตาไหลเพราะคำว่านี้นี่แหละเพราะคำว่าป้าไม่ไปได้ไหมเชื่อว่าใครที่ดูคลิปนี้อยู่อาจจะต้องร้องไห้ ในในแชทนี้ก็ได้เพราะว่าเหมือนกับว่าเพิ่นเข้าใจเนาะเข้าใจในเรื่องราวเข้าใจในหัวอกอ่าหัวอกว่าแบบความผูกพันแล้วเนาะพี่น้องคะเกือบจะปีอ่ะประมาณสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนเกือบจะปีอ่ะความผูกพันก็คือโอ้โหมันเพิ่มขึ้นทุกวันแล้วอยู่ๆแบบว่าคนที่เราเคยเล่นน้ำคนที่เราเคยแบบว่า พูดคุยน้ำก็ได้แบบไม่อยู่แล้วในวันนี้นั่นเองก็รู้สึกว่าเห็นอกเห็นใจอีหลาอยู่ก็ขอให้สู้ๆสำหรับวันนี้แล้วก็ป้าโบก็เดินตามความฝันของตัวเองไปนั่นเองเนาะนี่แหละเป็นแชทที่ว่าโอ้โหแม่หลายคนคือ มันก็ให้น้ำหลากหลายเนี่ยค่ะเป็นคลิปที่ป้าโบได้ตัดลงเนี่ยพร้อมกับรูปพี่น้องคะเป็นรูปคู่ป้าโบและอาอายสกุณาพรก็คือเป็นโมเมนต์ที่น่ารักจริงๆเนี่ยค่ะอันนี้ไปเดินห้างด้วยกันเออไปไปน้ำกันหลากหลายอีหลีค่ะพี่น้องค่ะสำหรับเป็นคลิปนี้เนาะก็ถือว่าถ้าใครอยากดูคลิปเต็มหรืออยากดูอะไรก็สามารถไปดูได้ที่ทางเป็นเพจเนาะเป็นเพจของป้าโบเลยค่ะเนี่ยแล้วทีนี้มาเปิดคอมเมนต์มาเปิดคอมเมนต์สำหรับแฟนคลับนะคะที่ออกได้มาพูดในวันนี้เนี่ยบางคนก็ว่าทำไมดูแล้วร้องไห้เลยค่ะบางคนก็ว่าน้ำตาไหลกับคำว่าป้าไม่ไปได้ไหมเนี่ยเชื่อว่าไม่ใช่แค่คนเดียวนะคะที่พูดที่พิมพ์ออกมาอย่างนี้เชื่อว่าหลายท่านหลายคนต้อง พูดออกมาแบบนี้ว่าเนี่ยฉันซึ้งมากเลยนะฉันซึ้งกับคำนี้เลยที่ว่าป้าโบไม่ไปได้ไหมเนี่ยแหละค่ะพี่น้องคะแล้วทีนี้มันสังเกตตรงที่แฟนคลับพี่น้องคะแฟนคลับสังเกตเห็นจุดเปลี่ยนของอาอายสกุณาพรพี่น้องคะเพราะว่าเมื่อคืนนะนะเพื่อนบอกว่าเมื่อคืนรอยยิ้มหนูจิ๋วหายไปเปลี่ยนไปเพื่อนว่าแล้วแฟนคลับบอกว่าใช่ค่ะตอนขึ้นเวทีทั้งสีหน้าแววตาไม่แจ่มใสเลยเออก็คือทั้งหนายาลำดวนมันหลู่เลยว่ามันเป็นจังใดประมาณเนี้ยค่ะ ป้าไม่ไปได้ไหมอีกเสียงค่ะ ไม่ไปได้ไหมคะป้าเนี่ยแฟนคลับแต่ละคนคือแบบออกมาแบบว่าป้าไปได้ไหมเนี่ยแหละพี่น้องคะแต่ก็ว่าแหละเนาะอนาคตใครเราก็ไม่สามารถที่จะมาบังคับ เพิ่นได้แล้วก็ควรที่จะ support เพิ่นยังห่างยังห่วงในแต่ละอ่าทุกการเดินทางของเพิ่นก็ดีกว่านั่นเองเนาะพี่น้องเนาะแฟนคลับก็คือแบบโอ้โหคิดถึงนะคะป้าโบของหนูจิ๋วคิดถึงป้าโบมากเลยค่ะเนี่ย เอฟ ซี แต่คนก็พูดดีนะพี่น้องคะพูดดีแบบว่า ในแต่ละเรื่องแต่ละราวเนาะโอ้โห ใจลึกใจลึกๆก็อยากให้น้องโบกลับมานะแต่ก็เคารพการตัดสินใจค่ะรักเหมือนเดิมนะคะโอ้โหพี่น้องคะเราเป็นแค่ เอฟ ซี ที่ติดตามน้ำตาไหลเลยค่ะป้าให้ไปได้ไหมใจหายนะคะโอ้โหเด็กอะเนาะอายุแค่นี้ทำงานป้าไหวไหมคะทุกคนอ่านข้อความหลานป้าใจแข็งได้หรอโอ้โหเมื่อคืนดูดวงตาน้อยๆของอีหลาคือดูเศร้ามากพี่น้องคะเนี่ยเห็นไหมแฟนคลับเพิ่นสังเกตเห็นในเรื่องราวอีหลาแบบอย่างเห็นได้ชัดอะ จริงๆไม่ใช่ว่าน้องโตหรืออะไรนะคือแบบ พฤติกรรมพฤติกรรมน้องออกมาอย่างชัดเจนเลยไม่ใช่ไม่ใช่ว่าแบบ น้องโตน้องเป็นเด็กแล้วจะมาควบคุมอารมณ์ได้ดีเนี่ยทุกคนก็ต้องเป็นหมดแหละคือจะซ้ำพ่อนี่สมือนี้ยังแบบว่าควบคุมอารมณ์ไม่ได้เลยเหมือนกับแบบมันออกมาทางสีหน้าตลอดแต่เมื่อคืนคือแบบโอ๊ยแฟนคลับเป็นห่วงแฟนคลับก็คือแบบว่าเมื่อคืนทำไมอาสุนพรสีหน้าไม่ดีจังเลยแววตาไม่ดีจังเลยลูกพ่อคนสังเกตเห็นพี่น้องเนาะพี่น้องสังเกตบางทีล่ะคนที่อยู่บนเวทีอะแล้วแฟนคลับอยู่ข้างล่างแล้วเพิ่นจ้องอยู่นะเทิงๆอะแล้วมันเห็นหมดเลยนะเห็นแววตาเห็นลักษณะเห็นอะไรคือเห็นหมดเลยในเรื่องราวนี้แล้วแววตาอีหลาคือแบบเศร้าโศกเศร้าหงอยแห้งๆเลยเนี่ยแหละค่ะเชื่อว่านี่แหละถ้าคิดถึงกันก็ไปมาหาสู่กันได้ตามปกติแหละเนาะว่าเป็นการออกโดยที่ไม่ได้ อ่าไม่ได้บริยมผิดกันนะพี่น้องคะเป็นการออกที่แบบว่าเออออกโดยดีแหละทั้งพี่โบทั้งทางบอสก็คือแบบออกไม่มีการไล่ออกทั้งสิ้นแล้วก็คือเป็นการตัดสินใจของพี่โบนั่นเองแหละเนี่ยแหละพี่น้องคะสำหรับวันนี้เราก็มีข่าวข่าวเรื่องราวเพียงนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะคะจะมาอัปเดตข่าวอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ